体验汉语第九课朋友สัมผัสภาษาจีนบทที่ เก้า เพื่อน 今天我们来看表达วันนี้เราก็มาถึงหัวข้อเปี่ยวตานะคะ หรือการแสดงออกนะคะ เราก็มาเริ่มกันที่เซิงฉือคำศัพท์ใหม่ คู่เท่จงกัวเหลิน คนจีน ชาวจีน ไทกัวเหลิน คนไทยหรือชาวไทย เกาจงเซิง นักเรียนม.ปลาย ต้าสวยเซิง นักศึกษา อะ สิ เป็นคำเสริมน้ำเสียง เหิน มาก คำช่วยขยาย接下来我们来看ปาชัย和ซุนลี่的对话เราก็มาต่อกันที่บทสนทนาระหว่างปาชัยกับซุนลี่好漂亮的照片รูปภาพสวยดี他是谁หล่อนเป็นใคร他是我的朋友ขายหมู่ หล่อนเป็นเพื่อนของฉันชื่อไข่มุก他真酷หล่อนเท่จริงๆ他是中国人吗หล่อนเป็นคนจีนไหม不是ไม่ใช่他是泰国人หล่อนเป็นคนไทย他是高中生吗หล่อนเป็นนักเรียนม.ปลายไหม不是ไม่ใช่他是大学生หล่อนเป็นนักศึกษาซุนลี่你有好朋友吗ซุนลี่เธอมีเพื่อนที่ดีไหม有啊มีสิ谁是你的好朋友ใครเป็นเพื่อนที่ดีของเธอขายหมู่是我的好朋友ไข่มุกเป็นเพื่อนที่ดีของฉันขายหมู่เพี้ยวเลี่ยงมา ไข่มุกสวยไหม很漂亮สวยมาก怎么样如果视频很快你能回头看跟老师读เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าหากว่าคลิปนะคะมันเร็วเกินไป ลูกก็สามารถย้อนคลิปกลับมาดูนะคะ แล้วก็ออกเสียงตามกับเราซื้อไป好的再见。